มาถึงแล้วนะกับดองกี้ดองกี้นะครับผม ซึ่งตั้งอยู่ในห้าง Lot 10 นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าดองกี้มาเลมีอะไร แต่ไม่น่ามีกระป๋องอะอ้าวเขาบอกทางเข้าอยู่ชั้น 2 ก็คือทางเข้าอยู่ชั้น 2 แล้วเราก็ต้องลงไปจ่ายเงินที่ชั้น G ตรงนี้ก็จะเป็นตู้กาชานะ ไหนดู rate กาชาปองของที่นี่หน่อยสิโทเค็นละ 5 ริงกิตก็น่าจะพอๆกับบ้านเรา ไม่เปิด 24 ชั่วโมงนะ เขาบอกว่าตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอ่ะ ร้านจะเปิด 10 โมงเช้าแล้วปิดตี 2เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เฮ้ย ลอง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 โจยาวๆอ่ะ KitKat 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 มีรสอะไร เฮ้ย KitKat คาราเมล ดูไว้แล้วค่อยไปซื้อดองกี้ไทยก็ได้ เฮ้ยเลย